โอเคครับไปกันต่อครับ ก็ เดินไกลครับ ใช้เครื่องทุนแรงครับตากล้องครับ เอ ที วี ครับ เนี่ยครับจุดนี้ครับเป็นจุดพีคนะครับ นะครับไปกลับ เวิ้งนี้ครับนะครับสูงแล้วก็อ่าวทะเลที่สวยงามครับ นะครับ โน่นครับไปอีกป่า อีกหุบเขาหนึ่งครับโน่นครับไปแล้วครับ ดูครับสตาฟไปก่อนแล้วครับเห็นตัวเล็กๆครับ สูงยาวมากครับแล้วก็สูง ตรงกลางเวิ้งครับมันจะวังเวงนะครับ ดูครับไปแล้วครับ มองเห็น คนเท่าหัวแม่โป้งครับเข้าไปนะครับ ครับแล้วก็ ด้านขวาครับด้านหน้าเราก็จะเป็นเวิ้งทะเลที่สวยงามครับ ฝั่งนี้อาจจะไม่ชัดครับว่าสูงขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะ เดินผ่าน อันนี้ก็เป็นถนน เอ ที วี ครับถนนเดินช้างครับนะครับโปรแกรมหนึ่งชั่วโมง เยอะแยะมากมายครับพื้นที่ครับนะครับ สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือธรรมชาติล้วนๆครับนะครับ ก็น้อยนักครับที่ผมจะได้ลงมาเดินครับเพราะว่า <laughs> มัน มันกว้างครับส่วนมากก็ให้เด็กครับแล้วก็ทุเรียนครับข้างล่างเป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนที่ ไว้ให้ได้กินกันไม่ได้ขายแต่อย่างใดครับ <laughs> ผมจะลงมาทีก็ เอ ที วี ครับ <laughs> ดูครับ ดูครับ เวิ้งที่ สุดยอดนะครับ อนาคตน่าจะมีกระเช้าลอยฟ้าให้ทุกคนได้ มาหยุดอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ให้ชมตากอากาศเล่นก็เป็นไม่ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับอนาคตครับยังไม่แน่นอนครับ เอาละครับเริ่มออกมาแล้วครับ ซูมกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้เห็นคนชัดขึ้น ก็ขอย้ำว่าสลิงสองเส้นครับ ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นสลิงเหมือนเดิมครับ ดูครับความสูงครับ นี่สลิงครับ แล้วก็ความสูงดูสิครับ ต้นไม้นี่คนโอบไม่รอบเหลือแค่ต้นเท่าหัวหัวแม่โป้งครับออกมาแล้วครับ ดูครับ ขอเสียงหน่อย <laughs> เสียวจริงๆนะครับ ดูครับ ลอยเข้าป่าไปแล้วครับลอยเข้า ป่าใหญ่ไปแล้วครับนะครับแล้วฝั่งโน้นก็อยู่ประมาณ สิบแพลตฟอร์มสิบ station ครับ ต้นไม้ใหญ่ครับ ที่เรา เว้นไว้เพื่อ ที่จะให้ทุกคนได้มาเชยชมธรรมชาติที่ แท้จริงและสวยงามของบ้านเราครับ ก็เส้นทาง เอ ที วี ก็นะครับเห็นไหมครับธรรมชาติล้วนๆครับ นะครับ ไม่ซ้ำเส้นทางครับไม่ซ้ำเส้นทางนะครับไม่ว่าทางเดินช้างหรือว่า หรือว่า เอ ที วี ครับ ไก่แจ้เป็นร้อยครับ ไก่ป่าไก่แจ้ ช้าไม่เป็นไรครับแต่ให้ชัวร์ครับนะครับเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยครับ สัญญาณมาแล้วว่าปล่อยไปได้ครับ เดี๋ยวผมพยายามซูมกล้องตามไปนะครับไม่ทราบว่าจะคุณภาพขนาดไหนครับ ไอโฟน ยี่สิบ ครับ <laughs> แต่ข้ามไปฝั่งโน้นแล้วจะสวยงามมากครับ สวยงามมากจริงๆครับ เพราะว่าก่อนที่เราสร้างครับเราต้องเดินข้ามไปครับนะครับแบกหามอุปกรณ์ข้ามไปครับ สุดยอดมากครับ <laughs> หาสายสลิงก่อนครับจับโฟกัสก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับมา เล่นมา ใช้บริการของพวกเราได้ครับนะครับ ก็จะได้รู้ว่าการบริการความปลอดภัยการดูแลของพวกเราอยู่ขนาดไหนครับปล่อยแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับ ครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปประมาณยี่สิบเมตรเองนะครับกว่าจะถึง station นะครับผ่านต้นไม้ไปครับ เล่นเสร็จก็กลับมานะครับไม่ใช่กลับเส้นนี้นะครับกลับอีกเส้นหนึ่งครับ โน่นครับ จะอยู่ด้านล่างนิดนึงครับมองไม่เห็นมองไม่เห็นสายสลิงนะครับ นะครับจะอยู่นี่ครับเส้นบนครับแล้วก็จะอยู่ประมาณจุดนี้ครับนะครับเห็นอยู่ครับผมเห็นด้วยตาเปล่านิดๆนะครับแต่ในกล้องไม่สามารถเห็นได้นะครับ อากาศธรรมชาติดีครับวันนี้ครับ เออ ต้องรอสัญญาณปลายทางก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวปล่อยไปชนกันครับอันตรายครับ ต้องศึกษาต้องฝึกงานนะครับด้วยความตั้งใจนะครับ ไปแล้วครับ ดูครับเนี่ยครับเห็น ไม่ซูมกล้องเลยคือลูกค้านี่คือจะเห็นตัวเล็กมากครับ ความสูงนะครับ แล้วทีนี้ผมจะไปยังไงล่ะครับไม่สามารถ นำทุกคนไปให้ชมได้แล้วครับ เพราะว่าผมต้องผ่านเดินผ่านตรงนี้ไป ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีครับนะครับ แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นะครับ เพราะมันเป็นหุบเหวสูงครับนะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็น หุบห้วยนะครับที่เราใช้น้ำอยู่ทั้งปีครับนะครับน้ำอุดมสมบูรณ์ครับด้วย แหล่งที่ออกมาจากจากต้นไม้ใหญ่ครับ เร็วไป ครับสตาฟคนสุดท้ายนะครับตบท้ายไปแล้วครับ ดูครับยกผมไม่โป้งให้เลยครับ ว้าว โอ้ my god จุดพีคครับ จุดสุดยอดของที่นี่ครับ แล้วก็ ตอนกลับครับ ตอนกลับ ตอนกลับก็จะกลับมาอีกเส้นหนึ่งครับ ออกมาจาก หุบ หุบป่านั้นนะครับ อ๋อเนี่ยครับ สายสลิงอ๋อยังมองไม่เห็นครับ ก็จะกลับมาแพลตฟอร์มนี้ครับ ก็ต้นไม้ สูง ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรครับ โดยประมาณนะครับ ความสูงของต้นไม้ของแพลตฟอร์ม แล้วก็จะ ลงมาด้วยขั้นบันไดครับ เจอแพลตฟอร์มล่างครับ แล้วก็ อ๋อขอโทษครับ มา แพลตฟอร์มล่างก่อนครับ แล้วก็ จะ เดินด้วยขั้นบันไดขึ้นด้านบนครับ แล้วก็จะเดินด้วยบันไดไม้ แล้วก็จะโรยตัวลงครับ โอเคครับ ระหว่างนี้ก็ลูกค้าก็กำลังทำกิจกรรม ครับกว่าจะ โหนกลับมานะครับ โอเคครับ ออเดิร์ฟของ changhai zipline กันนะครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.